หมายเลขประจำตัวทหารสิบหลัก จำได้ง่ายๆแค่มีเทคนิคดังนี้ ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งหกแปดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หกสี่หนึ่ง อ่าตัวแรกนะครับหมายเลขหนึ่ง ก็คือทหารบกนะครับ ถ้าคนไหนเป็นทหารเรือจะขึ้นต้นด้วยหมายเลขสองคนไหนที่เป็นทหารอากาศตัวแรกจะขึ้นต้นด้วยหมายเลขสาม ในส่วนของตัวที่สองและตัวที่สามนะครับหกแปดก็คือปีที่เรา ขึ้นทะเบียนกองประจำการเป็นทหาร คนไหนที่เป็นทหารปีหกแปดก็จะเป็นเลขหกแปดคนไหนเป็นทหารปีหกเจ็ดก็เป็นเลขหกเจ็ดเป็นปีหกหกก็จะเป็นเลขหกหก ในส่วน ของตัวที่ สี่กับตัวที่ห้า จะเป็นเลขจังหวัดนะครับโดยเลขจังหวัดตัวเนี้ยกำหนดโดยระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการกำหนดหมายเลขประจำตัวพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หมายเลข หนึ่งสองอ่าเป็นเลขประจำตัวของคนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงราย ใครอยู่จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นเลขหนึ่งสาม จังหวัดตรังเป็นเลขหนึ่งสี่ แล้วก็ห้าตัวสุดท้ายนะครับศูนย์ศูนย์หกสี่หนึ่ง อันสุดท้ายคือลำดับที่เราเป็นทหารของจังหวัดนั้นอ่า หกสี่หนึ่งก็คือเป็นทหาร ลำดับที่หกร้อยสี่สิบเอ็ดของจังหวัดเชียงราย แต่ถ้าเป็นอ่า หนึ่งหกสี่หนึ่งก็แสดงว่าเป็นทหารลำดับที่หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ดของจังหวัดเชียงราย เลขทหารก็จำง่ายๆนะครับประมาณนี้